กินเหล้าเมาแล้วมาบอกจะสั่งเมาต้องมาถอนอีกต้องมาโตอีกแล้วก็ต้องโตเรื่อยๆไม่งั้นหาเรามาแค่นี้
ครับ
สูญเปล่า
ครับ
<laughs> เรามีแรงเราก็ทำแต่ตอนนี้ 65 ปีนะครับแรงมันก็
อืม สวัสดีครับวันนี้ Endoo Farm Rak Chanel ได้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นไม้นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผอ.โฆสิตดีสมนะครับ ซึ่งถ้าใครอยู่ในแวดวงกันตรึม ไม่รู้จักไม่ได้แล้ว นอกเหนือจากท่านจะเป็น ปราชญ์ทางด้านกันตรึมแล้วนะครับ อีกชีวิตหนึ่ง ท่านก็ได้มาทำสวนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งการปลูกต้นไม้ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะได้มาคุยแลกเปลี่ยน แล้วก็ขอความรู้จากท่านผอ.โฆสิตดีสมนะครับ สวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับยินดีครับ Endoo Farm <laughs> วันนี้มาดูโคกตาพรมฟาร์ม <laughs> ครับคุณครูน้ำผึ้ง
<laughs> คือต้องขอบคุณท่านผอ. อย่างมากเลย
ครับก็ตั้งชื่อว่า สวน โค น้ำผึ้งโคสิตาพรม
อ๋อสวนที่นี่ใช่ไหมครับท่านผอ.
<laughs> ครับจะตั้งชื่อแต่ว่าก็ตั้งแบบสนุกสนุกแล้วก็มีความสุขในช่วงที่เรา ใช้เวลาว่างจากกิจกรรมเราก็มาเท่ากับเป็นที่พักผ่อนนะครับก็ เป็นแปลงที่ตรงนี้เมื่อก่อนเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับก็คือ
ครับ
ปลูกข้าวยังไม่ขึ้นเลยนะครับต้นไม้ก็ไม่มีนะครับบังเอิญเจ้าของที่นาเดิมท่านก็
อ๋อ ครับ
อาจจะอิ่มกับการทำการเกษตรเนาะ
อืมครับ
ท่านก็แบ่งขายทีละแปลงทีละแปลงทีละแปลงนะครับจากนี้ไปแปลงแรก
ครับ
ไอ้ 25,000 นะครับ5
อืม
ไร่แล้วก็มาตอนนี้อีกไร่ละ
ครับ
50,000
ครับ
แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ 35,000 บ้างและสุดท้ายก็ไปตกไร่ที่ไร่ละ 70,000 ตรงนี้ทั้งหมด
ทั้งหมดกี่ไร่ครับท่านผอครับ
ถ้าในแปลงมันในหลักฐานในนส3มันมีอยู่40 ไร่นะครับ ทีนี้ก็แบ่งไปแล้ว7
อ๋อ
ไร่ก็คือแบ่งให้เจ้าของเดิมที่เขาจำเป็นต้องใช้เงินเนาะ
ครับครับ ครับ อ๋อครับครับ
เขาก็ใช้ไปทีนี้พอมา GPS ใหม่ตอนนี้เห็นชัดเจนแล้ว39 ไร่ครึ่ง
39ไร่ครึ่ง
ครับก็จะมีประมาณ6 แปลง6 แปลงหลักนะครับ6
ครับครับ
แปลงหลัก ก็
ท่านผอครับ ตอน แรกที่ซื้อที่นามานี่ยังไม่มีการปลูกพวกต้นไม้ใช่ไหมครับ
มีแต่ก็เป็นแปลงนาดอยแล้วก็เป็นเหมือนกับแปลงแบบสมัยก่อนนะคือนาหลายแปลงคือทำตามลำดับ
อ๋อ ครับครับ
ระดับน้ำเนาะ
ครับ
คือไม่ก็ผมก็เลยมาคิดดูว่าเราชอบเรื่องของเกษตรหรือว่าเกษตรผสมผสาน
ครับ
เรียกว่า เราชอบมานานแล้วตั้งแต่สมัยเรียนแต่เราไม่มีที่
ครับ
นะครับก็เลยทำไงเนาะเราจะมีในบั้นปลายชีวิตก็เลยแต่คำว่าครูต้องถ้าไม่เป็นนิสากรไม่ใช่ครู
ครับ <laughs> <laughs>
ก็เลยสู้รวมหนี้แล้วก็ได้แปลงนะครับเป็นการ
ครับ อ๋อ
ก็โชคดีนะครับเจ้าของที่เขาแบ่งขายก็ว่า ถ้าไม่ขายให้ครูไม่ขายใครแต่ว่าครูไม่มีเงินสดนะผ่อนได้ไหม
ครับ อืม
ผมผ่อนก็ทั้งหมดในผ่อนเกือบ20 ปีแปลงสุดท้ายคือตอนเกษียณ
ครับ
นะครับเกษียณก็
ทุกวันนี้เป็นอิสระแล้ว
มาก้อนเดียว นะครับตอนนี้อิสระแล้วเฉพาะแปลงนี้อิสระแล้วนะครับก็
<laughs> อ๋อ โอเค
ลงตัวแรกก็คือจะลงไม้ยมหอมตามกระแสพืชเศรษฐกิจปลูกได้ต้นท่วมหัวก็สวยดีนะครับแต่เราหามันเป็นบทเรียนให้เรา
ครับครับ อืม ครับ ครับ
พอถึงในช่วงที่หน้าแล้ง
ครับ
เห็นผลเลยทุก
อืม
ยอดจะถูกหนอนชัยหนอนชอนแล้วก็ยืนต้นตายเพราะเขาเป็นธรรมชาติไม้ป่าไม้เขา
อ๋อต้นยมหอมใช่ไหมครับ
เราเป็น ครับไม้ยมหอมก็
อืมๆ ครับ
ลงทุนทิ้งไปก็ ถ้าเป็นบทเรียนนะครับแล้วก็มีไฟไหม้
ครับ ครับ
หน้าแล้งก็จะมีไฟ ลามนะครับอันนี้เราก็มันเป็นเรียกว่าเราว่าไฟป่าแล้วบ้านเรา
อืม ครับครับครับ
นะครับแต่ตอนหลังมาตอนนี้มันเป็นการเคร่งในการที่รณรงค์ก็ไฟป่าไม่ค่อยมีแต่เราก็ไม่ประมาทผมก็จะ
ครับครับ
ช่วงหลังจากเก็บเกี่ยวก็จะ ปรับแล้วก็ตัด
อืม
ฟางเนี่ยตัดซางนี่มารวมกัน
ครับ ก็
ก็
ครับ
ปลูกแบบล้มลุกคลุกคลานคือลองผิดลองถูกนะครับคือถ้าพูดไปว่าถ้าเอาเป็นกำไรนะอย่าทำ
อืม ครับครับ
อย่าแม้แต่คิดก็อย่าคิดแต่ทำแล้วมีความสุขอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะให้เกิด
อ๋อ ครับครับ
เรามองถึงว่านี่คือแผ่นดินเกิดนี่คือแผ่นดินทองแผ่นดินไทยแผ่นดินเมืองพ่อ
ครับ
นะครับคุณอื่นคิดยังไงไม่รู้แต่เราคิดอย่างนี้แล้วเรามันก็มีความสุขเราได้ทำนะครับ
อืม ครับ ช่วงแรกๆเนี่ยก็เป็นผืนนาแปลงใหญ่แล้วพอก็ดันเอารถมาดันดินมาปรับ
ครับใช้วิธีดันแบบขอเป็นคันนาแล้วก็ปลูก
ครับครับ อืม
พอปลูกเสร็จแล้วเราเห็นว่ามันน่าจะดีเราก็ดันโปะดันโปะดันโปะคือจะไม่ทำให้เสร็จทีเดียว
ครับครับ อ๋อค่อยๆทำไป
ครับปีปีต่อปีปีต่อปีนะครับเพราะเราทำมากหน้าดินมันก็จะหมดมากเราก็พยายามปรับให้
ครับครับ อืม ครับครับ
ปรับตามสภาพตัวนี้เกินความจำเป็นแล้ว พอต้นไม้ใหญ่สูงเราก็จะมาทอนกิ่งแต่ปีนี้บอกว่าช้าหน่อยเนื่องจากว่าเรามีกิจกรรมสองก็คือเรื่องของสมาคมศิลปะเพราะเราทำงานร่วมกับสมาคมศิลปินพื้นบ้านอีสานใต้แล้วก็
อ๋อ ครับ อืมครับ
ครูน้ำผึ้งเขาก็ดูแลในนายกสมาคมก็4 จังหวัดก็อันไหนพอช่วยกันได้เราก็ช่วยเราก็ทำแล้วก็ทำเป็นโคก
ครับ
ตอนนี้ระบายไปไว้อีกที่หนึ่งนะครับโคกระบายไปก็เอาเศษไม้จากที่บ้านก็มาเป็นที่พัก
อืม ครับครับ
นะครับเป็นที่พัก
ช่วงที่ผมมาเมื่อประมาณ4-5 ปีก่อนต้นไม้ดูเหมือนไม่ค่อยโตเท่านี้เนาะยังเล็กอยู่เนาะ
ครับ ครับอย่างนั้นยังเล็กอยู่ยังไม่โตนะครับยังไม่โตตอนนั้นนะครับ
แต่ตอนนี้โตแล้ว
ตอนนี้พอท่านไม่ได้มาหลายปีทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงตอนนั้นผมยังไม่ได้ปลูกมะม่วงนะ
ครับ <laughs> เออตอนนั้นยังไม่ปลูกตอนนี้ปลูกแล้ว
มะม่วงนี่มาเข้าเป็นปีเข้าย่างเข้าปีที่4แล้วครับ
ครับอืมแสดงว่าช่วงที่ผมมาช่วงนั้นยังไม่ปลูกมะม่วงเนาะ
3ปีเต็มแล้ว ยังไม่ปลูกเลยตอนนี้มะม่วงตัวนี้ได้ผล2
ครับ
ปีแล้วแถวนี้
ครับครับครับ
นะครับเป็นมะม่วงเขมรครับแก้วขมิ้น
อ๋อแก้วขมิ้น
นะครับทีนี้พอมาปีนี้พอได้มะม่วงคิดถึงเรื่องข่า
ครับ
นะครับเอาข่ามาปลูกอันนี้เป็นข่าเหลืองครับข่าเหลือง
ตอนนี้ก็คือขาเหลือง ครับ อืม
เพราะลองปลูกดูแล้วก็เวลาไปออกงานก็ไปเห็นได้ความรู้แล้วก็เรียนรู้เขาแล้วครูพักเราลักยำเอาแล้วเราก็มาปรับ
ครับ
อย่างเราบางคนว่าคุณครูปลูกมะม่วงปลูกทำไมไม่ปลูกทุเรียนปลูกทุเรียนก็คืออยู่แต่นาไม่ได้ไปไหน
ครับ ครับ
ปลูกยางพาราเคยมีคนแนะนำถ้าปลูกเราก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กรีดนะ
ครับ
บริเวณนี้ไม่ได้กรีดเลยนะครับมันมีที่เขาทำแล้วไม่ได้กรีดผมก็ลงต้นตะกูตอนที่ราคาแพงไม่ปลูกปลูกตอนที่ต้นละ5
อืม ครับ
บาท3ต้น10 บาท
ครับ
นะผมก็เลยเอามาลงนะครับเขาว่ามะม่วงมะนาวถังก็ทำไปทำมามันไม่ใช่ก็ย้ายไปย้ายมาครับเป็นความสุขอย่างหนึ่งทีนี้มันทำให้ว่านายทุนเขาไม่อยากให้ใช้ <laughs> มันจะทำงานแล้วล้มเหลวไม่ได้ผล
อืม ครับ อืม ครับครับพอดันดินขึ้นมาเนาะ
ครับ
มีไม้แดงเยอะเลย
ครับ
นอกเหนือจากไม้แดงมีไม้อะไรบ้างครับ
ไม้แดงนี่ ที่ ยืนพื้นก็คือเข้าใจว่าไม้แดงจะเป็นไม้หลัก
ครับ
และไม้รองก็คือต้นยาง เพราะว่าพื้นที่ตัวนี้น่ะถ้าต้นยางถ้าเป็นที่
อืม ครับ
เรียกว่า เป็นฝายเก่าห้วยเก่าแล้วมันระดับน้ำมีน้ำไหลน้ำแต่ละปีมามันจะดูแล้วมันจะน่าจะโตเร็ว
ครับ ครับ
แล้วทีนี้มาดูปั๊บผมก็เลยมาปลูกเราต้องลงทั้งสองอย่างเลยนะครับหนักแต่ว่าไม้แดงก็จะลงทั้งหมด
อืม ครับ
แต่แปลงอีกแปลงหนึ่งผมจะไม้แดงเป็นหลักเลยนะครับไม้แดงเป็นหลัก
อ๋อ แสดงว่าพอมีอีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่งนะครับอันนั้น42
ครับ
ไร่นะครับก็จะป้ลูกแต่ก็ไฟไหม้ไปครึ่งนึงเจ้าของที่พาไหม้แกก็
โอ ครับครับ <chuckles>
ยอมสละที่แกประมาณ
ครับ
เกือบ2 งาน
ครับครับ
ครูทำให้ตรงไปผมครูไม่เรียกค่าเสียหายก็เลยเขาก็เลยยอมให้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ นี่ไม้แดงกี่ปีครับท่านผอครับ
แต่ ไม้แดงนี้น่าจะ10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วเนาะ
ประมาณ 10 ปีแล้วเพราะผมปลูกหลังจาก
โอ้ใหญ่นะพอท่านผอลองจับดูสิโอบดูนิดหนึ่ง
ครับ ครับเนี่ยประมาณนี้ครับแต่ว่าต้นตะกูนี่ใช้ประโยชน์ได้แล้วนะครับคือเรา
โอ้ ครับตะคูนี่ก็คือ10กี่
อันนี้ประมาณ 12 ปีนะครับคือประมาณปี 52 52 53นะครับผมก็มาลงปลูกนะครับ
12 ปีครับครับ ครับครับ อืมครับ
บังคับลูกให้ช่วยนะครับก็ช่วยขนหลักขนอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ แต่ว่าตอนนี้คือเราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะท่านผอเนาะ
ตอนนี้ผมแค่มาเอาเครื่องตัดหญ้าคือตอนเราใช้เครื่องตัดหญ้าปีละ2
ครับ
เครื่อง
ครับ
เพื่อที่จะ ตกแต่งนะครับตกแต่ง
ครับ แต่ว่าต้นไม้ที่ปลูกก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เอาไม่แค่แต่งกิ่งให้มันชะลูดสูงแต่ถ้าเป็นไม้พุ่มมันจะกระทบข้าว
ครับ ครับ
กระทบไม้อื่นอย่างมะนาวเนี่ยมันก็จะมีผลต่อนะครับ
อืม ครับครับ
ทีนี้เรามีเห็ดนะครับแนวนี้เราจะตัวนี้จะเป็นจุดเห็ด
อ๋อ
นะครับมันจะเป็นอันนี้เบอร์ทำให้ตามประสาทมาลู
อ๋อครับครับ
นะครับประสาทสมาสลูตรงนั้นมันจะเป็นเห็ดเพาะมันจะมีตำแหน่งของมันนะครับเราก็มาเราก็ได้เห็ดกลับบ้านเนี่ยประมาณนี้แล้วตอนนี้เราก็
ครับครับ อืม ครับครับ
แต่ก็ยังมีบางคนชาวบ้านก็ด้วยความมักง่ายแล้วเขาเห็นสวนเขาก็อยากเข้ามานะครับ
เข้ามา <laughs>
แต่วัวควายเมื่อก่อนไม่มีรั้วรอบขอบชิดก็จะมีปัญหากับวัวควายชาวบ้าน
ครับครับ
ดุไม่ได้ไล่ไม่ได้มีปัญหาครับตอนหลังมาแก้วิธีการไม่พูด
อืม ครับ
ไม่ไล่ไม่พูดเฉย ทีนี้เขาทำไงสงสารเราเขาก็จะหาวิธีการเอาอะไร
<chuckles>
เอาเชือกฟางอะไรมามัด
อืม
กันไว้นะครับทีนี้มันเป็น
ครับท่านผอ. ปลูกต้นไม้ ระยะเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผมจะใช้จอบนะครับ
วัดเลยใช่ไหมด้ามจอบใช่ไหมฮะ
วัดเลยกะเอาเลยตอนแรกก็จะตั้ง
อ๋อ ครับ
เส้นเชือกยาวๆวัดนะครับพอตอนอันนี้ก็ประมาณน่าจะ4
ครับ อืม
เมตร นะครับผมก็สับตอนแรกก็ยืนเมตรที่
อืมอืม
4 แล้วก็มาซอยอีกซอยอีกซอยอีก
ครับ อืม น่าจะประมาณ 2 เมตร
ครับตกลงก็ประมาณ2 เมตร 2 เมตรแต่ว่าเริ่มต้นจาก4
ครับครับ
เมตรก่อน
ครับครับ
พออันนั้นโตปั๊บเราก็มาแซม
อืม
นะครับ อันนี้ก็คือปลูกเพื่อให้ประคองนะครับให้มันเย็นเพราะว่ามันเป็นดินทรายถ้าหน้าน้ำมันก็จะชุ่มแล้วมันก็จะหน้าดินนะพระหน้าดินมันก็จะรากขนอ่อนมันก็จะเน่านะครับพอหน้าแล้งมันก็จะแห้ง <laughs> แห้งเราก็ต้องปล่อยไป
ครับครับ ต้นกล้วยเนาะ ครับ ครับ ช่วงแรกๆท่านผอดูแลยังไงครับเนี่ย
นะครับ ปลูกด้วยความสุขนะครับคือเราปลูกแล้วก็คือมารดน้ำยอมรดน้ำแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆครับ
อืมครับ อืม รดน้ำก็คือใช้วิธีการหิ้วหิ้วและหอบ
ให้ ครับ ครับหิ้วและหอบจะไม่ใช้สายเพราะได้บทเรียนจากคนที่เขาทำได้ผมว่าอาจารย์
<laughs> ครับ
ไอตอนเลิกใช้งานมันอ่ะของพวกนี้ก็คือทิ้ง
อ่า ครับ
ก็แนะนำอาจารย์ไม่ต้องไปลงทุนหรอก จ้างแรงงานนะครับลูกน้องทีมงานพอที่จะมีทีมงานเราก็อาศัยเขาว่า
ครับ อืม
อย่างทุ่งมะม่วงเนี่ย
ครับ
เซ็นต้นพันธุ์แล้วก็ใช้วิธีแบบ
ครับ
ให้ค่าแรงเขา
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็ค่อยๆผ่อนไปนะครับทีมงานก็มารดเดือนละ
ครับ
ประมาณ10 วันครั้ง
ครับ
นะครับ10 วันครั้งก็ทีมงานเขาจะมารดให้
ครับ
นะครับตัวนี้ก็ตำแหน่งเห็ดเหมือนกันครับตัวนี้จะเป็นช่วงเห็ด
อันนี้พอใช้เชื้อเห็ดไหมครับหรือว่าไม่ได้ใช้
ผมไม่ได้ใช้เชื้ออะไรเลยนะครับคือธรรมชาติอย่างเดียวยังไม่ถึงขั้นลงทุน
มันเกิดธรรมชาติเลย ครับ อืมครับครับ
เพราะว่าเราเคยลงทุนสมัยเมื่อก่อนๆล่ะ
ครับ
คือเราไม่ใช่นัก จัดการในการทำการค้าการตลาดเนี่ยยอมรับว่าเราไม่ถนัดแล้วเราก็คือหน้าที่เราคือต้องไปปฏิบัติราชการเนาะ
ครับ ครับ อืม
เวลาเราต้องทำนี่ก็แบ่ง
ครับ
ก็อาศัยว่าทำพอได้แล้วก็ ทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับเราก็เห็นก็คือเกิดความพอใจแต่ถ้าว่าข้าวปีนี้แย่นะครับ
อืมข้าวไม่ค่อยสวยนะ
เราก็คือไม่ได้ผลแต่ว่าถ้าพูดถึงว่ากำไร
ครับ
มันคงจะยากนะครับทำข้าวให้กำไรนี่ยาก
อืม ครับครับ
นะครับแต่ทำให้มีน่ะทำได้นะครับแล้วเวลาทำแล้วเราเองก็
ครับ
ไม่ได้ดูแลเต็มที่นะครับมันก็เนี่ยอย่างเงี้ยก็ปล่อยเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันต้องตัดต้นพอตัดต้นปั๊บไอ้ต้นที่ไม่ตัดมันก็นี่มานี่ผมก็ระบายน้ำไม่ทัน แต่ถ้าไม่ไปไหนเลยไม่มีกิจกรรมอยู่ทั้งวันอ่ะได้ทั้งวันนะครับงานไม่หมด
อืม
นะครับงานเกิน24 ชั่วโมง
คือเวลาเรามาอยู่สวนแล้วเรามีงานทำประจำเลย
ครับครับมาแล้วมาคิดอะไรไม่ออกเราว่าทำงาน
ครับ ครับ
ครับทำงาน แล้วมันก็จะเกิดความคิด
ครับ
ครับแล้วก็จะไป